กลับหายอะครับ มีลุ้นครับนี่ผมเห็นตัวอยู่นี่ ตัวใหญ่ตัวน้อยก็เท่านั้นเองครับ ลุ้นครับ โอ้ ทรงหนัก
ครับสวัสดี FC แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พามาดักหนูเหมือนเดิมครับ ในป่าอ้อยข้างถนนครับนี่ รถจอดอยู่ ฝั่งอีกฝั่งนู้นจะเป็นคลองนะครับ ผมก็เลยมาไว้ดูฝั่งนี้เอ้า เนี่ยเหมือนเป็นรอยหนูเนี่ยครับ เที่ยวอยู่เนี่ย ครับ รอยมันขุดกินอยู่หน่อยนึงนะครับ ก็เลยดักทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอเช็ด ถ่ายใหม่ครับ นี่ครับ รอยคล้ายๆเหมือนมันเป็นรอยหนูขุดนะครับก็เลย ใส่เป็นเหยื่อขี้ใต้กับ 4G ไปเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ รอยขุดอยู่ข้างหน้าครับ หมายไว้เรียบร้อยครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูหลังที่2ของเรากันนะครับว่ารอยจะเป็นยังไงนะครับ ครับหลังที่2นี่ครับ แหวกหน้ากลับเรียบร้อยครับนี่ ตอนนี้ขี้ใต้เหลืออยู่3ก้อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตลาดจะไปซื้ออีกครับ นี่ครับแหวกหลังกลับเลยครับ นี่ ใส่แบบนี้ครับ นี่ครับน่าจะเป็นรอยหนูใหญ่นะครับขุดอย่างเงี้ยหรือจะเป็นหนูท้องขาว แต่ว่าเราก็ใส่ไว้ก่อนครับ ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นหรอกครับรอยหนูนี่พอจะรู้ว่างก็พอจะมีความรู้อยู่แล้วครับ อย่างนี้จะลองใส่เป็นเหยื่อขี้ใต้ดูนะครับ เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับนี่จะถ่ายดูอีกทีครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ใส่กับเหยื่อขี้ใต้ครับ นี่ ฉีดด้วย 4G นะครับนี่ ครับแตกหลังกลับอย่างดีแล้วครับขี้ใต้ก้อนกลมๆเลยนะครับ ครับน้ำยาตัวนี้ครับ ฉีดไปเลยครับ ฟอดฟอดฟอด2-3 ที4 ที2 ทีอะไรก็ว่าไปครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูรอยใหม่กันครับว่าจะเป็นยังไงครับรอยต่อไปเนี่ยครับไปดูกันเลยครับ เรียบร้อยครับ ตอนแรกว่าจะแหวกใส่ตรงนี้ครับนี่ ครับรอยมันกัด เหม็นรอยตรงนี้เหมาะกว่าครับนี่ข้างๆเนี่ยครับ นี่เป็นรอยมันขุดนะครับนี่ ครับมันขุดเนี่ยครับ ดูครับชัดๆนี่ครับเป็นรอยมันขุดนะครับ นี่ ครับ รอบนี้ใช้เป็นเหยื่อข้าวโพดครับ นี่ครับ มันขุดแล้วมันก็ทำทางเข้าไปอยู่ข้างในนู่นครับ ไม่รู้ว่าเป็นหนูใหญ่หรือหนูน้อยเลยครับไปลุ้นด้วยกันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้อีกหลังผมจะถ่ายให้ดูอีกหลังนึงเป็นหลังสุดท้ายนะครับผมจะรีบดักครับค่ำแล้วครับ5:12ครับจะรีบดักครับเดี๋ยวมันจะดักไม่เสร็จ ครับเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกหลังนึงเป็นหลังสุดท้ายนะครับ หลังนี้ใช้เป็นเหยื่อ 4G ข้าวโพดครับ ไปดูหลังต่อไปเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ รอยมันกัดหญ้านะครับ นี่ครับ เก่าหน่อยครับ แต่ว่ารอยเทียวรอยวิ่งแถวนี้ยังดีอยู่นะครับเนี่ย ขุดอยู่ทางบนนู่นนะครับ ขุยมันนะ อุ๊บ นะครับ นี่ครับ รอยนี่ครับ รอยมันวิ่งอยู่นี่ นี่ครับ เป็นทางอยู่นี่ ลงมานี่ครับ แต่ทางนี่มันมาจากไหน มันน่าจะมาจากข้างบนเนี่ยนะครับ ขุยมันอยู่ข้างบนนี่ครับ เห็นรอยมันขุดทางตรงนี้เหมาะครับ ก็เลยแหวก แหวกแล้วก็ใส่เลยครับนี่ นี่ครับ บังกล้องครับ เอาออกนิดหน่อย นี่ครับ นี่ ฉีกไปเยอะ 4G ครับ นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ มาลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีตัวให้เราเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้ามีตัวให้เราเห็นก็ดีไปครับ จะได้มีคลิปลงนะครับ ตัวใหญ่ครับ ไปครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ขอบคุณในการรับชมครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตี 5:56 นะครับ พามาเก็บกับดักครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าหน่อยนะครับ ครับ บรรยากาศนะครับ ดูในกล้องจะไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้าดูในลูกตาเราจะอีกแบบนึงเลยครับ หมายข้างคลองครับ เพิ่งขี่รถมาถึงเมื่อกี้เนี่ยครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ หนาวๆ นิดนึงครับ ผมดักไว้ตรงนี้ก็ประมาณเจ็ดหลังได้มั้งครับ แล้วก็ดักอยู่ทางนู้นอีกนู่นครับ หลังเดียวครับ หมายไม่ค่อยมีครับ มีหนูครับ แต่ว่ามันไม่มีเยอะครับ มันยังเป็นหน้าน้ำอยู่นะครับ น้ำยังมีอยู่นะครับตอนนี้ ไปครับ ก็พอมีรอยหนูให้เราดักแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ ไป เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยครับ ดูกันต่อนะครับ อาจจะต้องเปิดไฟกล้องหน่อยนะครับ เพิ่มความสว่างครับ ป่าคือราบอย่างนี้ล่ะ โอ้ คิดว่าหนูติด นี่ครับ มันมีรอยขี้หนูนะครับ นี่ใหม่ๆ เลยนะครับ เมื่อวานผมมาดักเนี่ย รอยตีนผมเหยียบอยู่เนี่ยยังไม่มีเลย เราไม่เข้ากลับครับ ขี้ใต้ผมห่อกระดาษด้วยครับ มันไม่ค่อยหอมครับ แต่ห่อไว้นานแล้วแหละ แล้วมันมีกลิ่นกระดาษอยู่ครับ สงสัยมันไม่หอม โอ้ ลั่นถึงไหนถึงกันเลยครับ กลับมาเนี่ย นี่ครับ ครับ ติดไหมครับ เรามาลุ้นด้วยกันครับ ติดหรือเปล่า ลั่นครับนี่ รอยเอาข้าวโพด หรือผมทำข้าวโพดตกไว้วะ รอยลั่นครับเนี่ย แต่ว่าลั่นไม่อยู่ครับ หนูใหญ่หรือเปล่า ครับ เดี๋ยวแก้เชือกให้ดูอีกทีครับ เนี่ย รอยดิ้นหมดเลยเนี่ย ผมแหวกไว้ ผมแหวกไว้ไง หลุดไปแล้วล่ะครับเนี่ย โอ้ย กลางคืนไม่ได้มายามครับ รอยหนูใหญ่ติดนะครับเนี่ย แบบเนี้ย หลุดไปแล้วล่ะครับ ไปนั่งงงอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองครับ ต่อครับ แถวนี้มันติด ยังเหมือนเดิมอยู่เลยครับนี่ ไม่ไปไหนเลย เนี่ย โอ้ ติดได้สักตัวไหมเนาะเนี่ยครับ พลาดไปแล้วนะครับ หลังนึงนะ แล้วก็ไม่ได้ดักเยอะด้วยครับ ไม่ได้ดักเยอะเลยนะครับนี่ หกเจ็ดหลังนะครับ เดี๋ยวนึงครับ ขอเก็บกับดักก่อนนะครับ รกครับ มันดักได้หน่อยเดียวแล้วครับ โอ้ พลาดไปแล้วครับหลังนึง รอยคล้ายๆมันเที่ยวอยู่เนี่ยครับ แต่ว่ามันมีรอยตีนหมาครับ ผมเลยไม่ดัก กลับหายอะครับ มีลุ้นครับ นี่ผมเห็นตัวอยู่นี่ ตัวใหญ่ตัวน้อยก็เท่านั้นเองครับ ลุ้นครับ โอ้ ทรงหนักๆ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ หนูพุกครับ นี่ นี่ครับหนูพุก น่าจะติดแต่หัวค่ำนะครับแข็งแล้วเนี่ย นี่ครับ หนูพุกครับนี่ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มสวยๆครับกับหัวเชื้อ 6G ตัวเมื่อกี้น่าจะใหญ่กว่านั่นครับติดอยู่ตรงนู้นมันที่มันหลุดอ่ะ นี่ครับ นะครับหนึ่งแต้มสวยๆครับ ต่อไปครับ ไม่มีมากินครับไม่มีรอยมากินเลย ผมเห็นรอยมันกัดอยู่หน่อยนึงเนี่ยครับ ก็เลยลองดักทิ้งไว้ดูครับสูตรนี้ไม่ได้ดักนานแล้วครับเนี่ย สูตรที่ว่า ใช้ข้าวเนี่ยครับ ครับหมดแล้วครับตรงนี้ เหลืออีกหลังนึงครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ แต่ผมยังสงสัยอยู่ตรงนั้นนะครับ ติดแล้วก็หลุดได้ยังไง ครับ เสียดายตรงนี้ครับไม่ลั่น นี่นะครับ กลัวหนูมันจะอยู่แถวๆนี้ดิครับ ไม่ใช่ นั่งงงไปแถวไหน ต้องมาซ้ำครับเนี่ย มันจะไปนั่งงงอยู่ตรงไหนครับ ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับอีกหลังนึงครับ ดูกันเลยนะครับว่าจะ มีแต้มให้ชมหรือเปล่านะครับอีกหลังนึงครับ ดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวจะไปยามกันนะครับ เดี๋ยวอยู่นี่ครับ เดี๋ยววางถุงยามกันครับ เอาแต่มีดไปพอครับ นี่ครับหนูเรา คือเก่าอยู่เลยครับโอ้ แล้วก็ยังเหมาะอ่ะ นี่ครับ รอยมันกัดครับนี่ แต่ว่าไม่มีรอยมันมาอีกเลยครับ พอคล้ายๆว่ามันกัดใหม่ๆเลยครับเนี่ยตรงนี้ รอยกัดใหม่ๆเลยครับเนี่ย ยังแดงๆเปียกๆอยู่เลยครับแต่ว่าไม่สนใจกับดักเราเลยครับเนี่ย ครับเดี๋ยวเราจะมาซ้ำนะครับเย็นนี้ ได้ตัวเดียวก็เอาแล้วครับ6 4 4G แล้วนี่เล่นทีละตัว2ตัวครับ มันไม่เน้น10มันไม่เน้น4ตัว5ตัวครับ ตรงนั้นครับ เนี่ยมันยังมีน้ำอยู่เลยนะครับเนี่ยตามเนี้ยครับ ตามนี้มันยังมีน้ำอยู่ครับ
เอ้ยไม่ติดครับ นี่ครับตามเนี้ย มันยังมีน้ำอยู่ครับ ถ้าว่าหน้าแล้งกว่านี้หนูมันจะคึกยิ่งกว่านี้อีกครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมพามาซ้ำนะครับ มาไปสรุปผลงานกันครับ นะครับ สรุปผลงานครับ ตัวเดียวครับนี่อันนี้ครับ นี่ครับ แต้มเดียวก็หมานครับ ใหญ่อยู่ครับ พอได้ทำครับ พอได้ทอดนะครับ นี่ขีดกับ 4G ครับ นี่ครับ กัดครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าอาจจะมา ดัก ซ้ำแถวนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปหาซื้อขี้ใต้มาครับ ขี้ใต้ข้าวโพดข้าวโพดไม่ต้องครับข้าวโพดผมมีครับ เดี๋ยวขี้ใต้ผมจะไปหาซื้อมาครับมาดักหนูใหญ่ครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ยังมีความหมานมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ